ไม้ลุยลุย แบบคล้ายๆมวยมาพักให้น้ำตัวน้อย
ไอเอาอีกสิบนาที
จุก
อ่า มาตรงเว้ยมาตรง
ดูอาการงอพี่เอาดูอาการงอเอา
ของหาไว้
แข็งดิ
ยามีไซส์มาพี่เช้า ยา ยาหยอดยังมั้ง จุก จุก งานเข้าพี่น้องครับ
ลุกแทงนี่แหละ
จุกงานเข้า
ลุกแทง
ลูกเนี้ยงานเข้าได้แท้
ลุกแทงนี่แหละ
บอยคือตัวนั้นตัวนั้นไม่มีใครอยากจะเชื่อฟังเลย
ของเจ็บ
ที่ไม่เอากันแหละ ดูที่มันใสเนี่ยรอสองทีวิ่งปุดแล้ว
ไป
เราไม่ใช่งบเดินนานใช้สมองอ่ะ
ฟัน
อืม
แทงงแทงงฟัน
ไม่ได้แทงออกมันว่านั่นมันถลวงไปฟันเขาถลวงเขาถลวง
หันไปเจอพอดีครับ
หันไปเจอว่าดีเลย หิวเลย
เจอไฟเขาพอดี
โอ้ยปั๊มไอ้ตัวนี้ ไม่ต้องปั๊มข้าครับเนาะนัดปั๊มกันเลยเราแต่ตัวนี้จะได้ของ
เสียงเสียง
แทง จะแทงมาหมดเลย
จุกไป
แมว
โอ้ยเหี่ยวแล้ว ยังไงไม่ใส่มาใหม่เลยหนาไปปักคึกที่เนี่ย
แมว โอ้ยงดก่อนมันใช่ไหม งดก่อนบูดีใช่ไหมเลย
มันรู้กันแล้วไหม
งดก่อนบูสัตว์กัน ยี่สิบไม่ยักเลย เอามั่ง
เขามัน ต้องพันหนังอะไรก็เนี่ยมันไปซ่อมมันมันเดี๋ยวมันก็กลัวมันจะลุกเองเนี่ย
ไม่รู้นะ
มันต้องทบเลยหันทำไม่ทบมันลุทุกที
แทง เห็นตรงหูมันน่ะบักตี้ นูตี้ นูด
นุดนุด
บอกแล้วบอกไอ้ตังแทงว่า
บอยบอยหลอกไอ้มังกรหยกว่า ตอนมังกรหยกเฮ้ยเชื้อหนูเหอะป่าไม่มดดำในขนาดนี้นะนี่ มังกรหยกไม่แคบขนาดนี้หรอก ไม่ขนาดนี้หรอก
ก่อนหยกไม่ใหญ่กันนี่ไง
ไม่ใหญ่หรอกเราได้เปรียบปะ
อืมไม่ตัวเดียวมั้ง
เขาเราไม่เอาเขาเนี่ย ก็เออ เจอยอดมังใหญ่ดูแล้วเมื่อกี้น่ะวิ่งหายแล้ว
เก็บอาการเอาไว้
อืม
อุ๊ยแทงเยอะ
เข้าไป
วะ เน้น
ท้อง
มึงก็บอยลุงจริงอ่ะมึงก็ไม่เชื่อ
ท้องเข้าไป
เถินไว้ แต่ยี่เถินไว้แต่ยี่เถินได้แต่ยี่เถินได้สวย แต่ยี่เถินได้
ล้มแต่แทะ
แต่ยี่เถินได้
โอ้
จึ๊ก
จึก
เก็บไปเลย
แทงไงตอนนี้มึงดูก็โผล่ดู
สะสมสะสม
ไปดูไปดู
วันนี้ไม่บวมมาพี่เช้า <laughs> มันใส่หมอง
แทง
แทงที่ลุกปักคึกที่ลุกเนี่ยไม่แทงทำไง
แทง
ไม่แทงทำไงลุกเนี้ย โอ้โหออกตัวรอบฟรีแล้ว
เข้าไป อันเข้าไปคล้องอีก โอ้ย
จึกกลับไป
เถินไว้ เออเชือกพัน
ขายฝานะ
จับเขา แล้วมันจะจับกันนะจับดิ แล้วมันจะพันกันใหญ่น่ะ แล้วมันจะพันกันใหญ่น่ะเชือกน่ะ จับดูจับดูจับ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 
ตะบัดดิตะบัดดิ ดึงพันกันถึงกันติดเข่าไปแล้ว หืม นี่ยังไม่สิบนาทีแล้วไง